สวัสดีครับผมเกรียงไกรนะครับ Volvo เอส หกสิบ คันนี้นะครับใช้งบ สองหมื่น บาทนะครับภายในเหมือนใหม่เลยครับ Volvo เอส หกสิบ นะครับลูกค้าส่งมาให้ทางเราฟื้นฟูสภาพภายในใหม่นะครับด้วยเป้าหมายที่บอกผมนะครับอยากให้ออกไปแล้วดูเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับสภาพของเบาะหนังทุกอย่างนะครับ ดูแล้วก็ยังดีอยู่ก็มีแค่สกปรกนะครับแล้วก็สีซีดรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ตรงเบาะ คนนั่งก็เช่นกันแล้วก็เบาะหลังนะครับ ที่ใช้วิธีการทำความสะอาดแล้วก็แต่งสีนะครับรถพวกชิ้นส่วนพลาสติกนะครับก็สีถลอกเป็นแผงประตูอย่างเงี้ยนะครับตรงช่อง ที่เราจะทำสีให้ใหม่หมดรวมถึงพวกพลาสติกที่สีเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ จัดการทำสีให้หมดคอนโซลทั้งคอนโซลเนี่ยครับผมจะทำสีให้ใหม่หมดเลยนะครับเสา A นะครับมีผ้าที่หลุดออกมานิดหน่อยเดี๋ยวต้องถอดออกมาแล้วก็ติดกาวให้ใหม่นะครับ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังขัดพรมอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าพรมมันเปียกเจ้าหน้าที่เลยลองถอดมาดูนะครับอ๋อที่จริงแล้วนี่ก็คือว่า พรมอันนี้เนี่ยอมน้ำอยู่นะครับนี่ครับน้ำเนี่ยออกมาจากฟองน้ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ผมจะต้องให้เจ้าหน้าที่เขาถอดพรมออกมาเลยนะครับเพื่อที่จะมาซักข้างนอกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพรมใหม่ นะครับ เสา A ที่ผ้าเผยอออกมานะครับเราจะใช้กาวยางนะครับในการที่จะ ทำให้ผ้า นะครับกับตัวชิ้นพลาสติกเนี่ยติดกันกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังกันส่วนที่จะไม่ทำสีนะครับเพราะว่าช่วงตรงนี้เนี่ย ทางเราจะทำสีตรงคอนโซลหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับให้กับลูกค้าคอนโซลกลางด้วยนะครับ สีสูตรน้ำนะครับที่ไว้สำหรับพ่น พ่นสีเบาะแล้วก็ พ่นสีพวกชิ้นส่วนพลาสติกนะครับอันนี้ที่เราผสมขึ้นมานี่คือสีของเบาะนะครับ สีสูตรน้ำเนี่ยพอพ่นเสร็จนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับ จะไม่ทิ้งกลิ่นเหม็นนะครับ มีส่วนตรงที่เป็นคล้ายๆโครเมียมตรงนี้ที่มันมีรอยบุบเห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมได้แจ้งลูกค้าไปแล้วว่า ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะแก้ไขให้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องให้ลูกค้าเนี่ย ไปเบิกชิ้นใหม่นะครับเพื่อมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าการที่จะพ่นสีให้ออกเป็นสีโครเมียมอย่างนี้เนี่ยสีของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ได้เงาถึงขนาดนี้นะครับ ฟื้นฟูสภาพภายในรถ Volvo เอ หกสิบ คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาชมผลงานกันนะครับผมจะแยกเลยนะว่าเราทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ นอกเหนือจากที่เราทำความสะอาดภายในรถเรียบร้อยนะครับก็มีส่วนของเบาะก่อนนะครับเบาะหนังเนี่ย นอกจากการทำสีใหม่ทั้งเบาะคู่หน้าและหลังนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนชิ้นหนังชิ้นนี้นะครับ กับชิ้นนี้สองชิ้นนะครับแล้วก็ทำสีทั้งใหม่หมดนะครับ ด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนพวกพลาสติกนะครับ ก็มีพวกขาเบาะพวกนี้ทุกชิ้นเลยที่เราทำพลาสติกให้หมดนะครับทำสีใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนคอนโซล คอนโซลหน้าเนี่ยทั้งหมดที่เราพ่นสีให้ลูกค้าใหม่ นะครับ นะครับพวกชิ้นพลาสติกนี่ครับ มือจับประตูนะครับ พวกขาเบาะ คอนโซลกลาง แล้วก็ตรงที่เข็มขัดนิรภัย ทำสีใหม่นะครับชิ้นส่วนด้านบนทุกชิ้นนะครับพวกพลาสติกต่างๆเนี่ยเราถอดออกมาแล้วก็ทำสีให้กับลูกค้าใหม่หมดเลยครับ เพื่อตามที่ลูกค้าต้องการนะครับคือให้รถเนี่ยออกมาให้ดู เหมือนใหม่ที่สุดครับ นี่นะครับ เนี่ยส่วนนี้ที่ตอนแรกถลอกนะครับทางเราพ่นสีให้ใหม่หมดเลย ชิ้นพวกพลาสติกดำๆตรงนี้ด้วยเก็บใหม่ นะครับหัวเกียร์ ด้านบนไฟในเก๋งนะครับแม้กระทั่งพวก เปิดปิด กระจกนะครับตรงบังแดดเราเก็บให้หมด มือจับต่างๆนะครับคันนี้เนี่ยผมคิดลูกค้านะครับ ชุดฟื้นฟูสภาพภายในรถนะครับทำสีเบาะทำสีชิ้นส่วนพลาสติกนะฮะอย่างที่ผมเห็นตามขั้นตอนนะครับก็ผมคิดลูกค้าอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับชุดนี้ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเปลี่ยนชิ้นหนังสองชิ้น ชิ้นละ หนึ่งพัน เป็น สองพัน บาทก็เบ็ดเสร็จ สองหมื่น บาทนะครับ ช่องทางที่สามารถติดต่อทางเรา TCW นะครับเพื่อที่จะขอราคาประเมินนะครับก็คือทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับ หรือลูกค้านำรถเข้ามาที่ TCW เลยก็ได้นะครับที่รองเมืองซอยห้าปทุมวันจากสยาม สิบห้า นาทีนะครับนำรถเข้ามาเราจะทำใบประเมินราคาให้แล้วถ้าลูกค้าถูกใจกับราคานะครับสามารถวางเงินมัดจำ ห้าพัน บาทเพื่อนัดคิวกันทำนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ